สานความรัก เสริมความเข้าใจ เชื่อมร้อยสายใย ใส่ใจสุขภาพจิต โครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัว ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงและละครเร่ คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เสนอรายการ พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก
Kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia.
สร้างสรรค์รายการโดย เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ สนับสนุนรายการโดย กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะโดยมีดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์และคุณอิบรอเฮงมาเละเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan juga selamat berjumpa kepada sidang pendengar ibu bapa adik kakak kita semua yang mana ada di tepi radio di waktu ini. Hari ini kita bersama dengan Ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia.
รายการนี้สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้นะคะและเป็นรายการในโครงการสื่อสารเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพจิตในเด็กและครอบครัวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟนะคะซึ่งในรายการของเราก็จะมีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเด็กค่ะเพราะว่าในรายการก็จะมีข้อควรปฏิบัติต่อเด็กการดูแลสุขภาพจิตในเด็กบทบาทของภาคส่วนต่างๆต่อการดูแลคุ้มครองเด็กและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลากหลายนะคะเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองฟังรายการของเราแล้วนะคะก็จะได้ดูแลบุตรหลานของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักรายการที่จะสานความรักเสริมความเข้าใจเชื่อมร้อยสายใยใส่ใจสุขภาพจิตค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, Ruangan Kasih Mesra Ibu Bapa Membawa Keluarga Bahagia. Ingat terbaik sekali dan juga uh, harap kepada orang menjadi ibu bapa kita semua tu, harap bertanggungjawablah dengan anak-anak kita, dengan cucu kita semua tu, dengan kerana ruangan kita di sini tu kasih saya sekali dengan anak-anak cucu-cucu kita semua tu. Benar-benar ni kena berilah kepada Harap pe ibu bapa kita semua, jika ibu bapa kita ada dengar ruangan kasih mesra ibu bapa kita, ada dengar ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga kita bahagia ni, haraplah ibu bapa kita tu bagikan semangat lagi, tanamkan semangat lagi untuk adik kakak sidang pendengar kita supaya kita berdamping diri dengan anak-anak cucu kita supaya tidak menjadi masalah dan sebagainya.
คุณสุเฮงคะหากจะพูดถึงความคิดของคนเราค่ะมันก็จะส่งผลให้เรามีทั้งสุขและทุกข์ได้เสมอคิดดีส่งผลให้เรามีความสุขคิดไม่ดีก็จะส่งผลให้เรามีความทุกข์หรือเราอาจจะคุ้นกับคำว่าคิดเชิงบวกและคิดเชิงลบนั่นเองล่ะค่ะ
อืมครับถ้าเราต้องการมีความสุขก็ต้องคิดในเชิงบวกใช่ไหมครับคุณพรพิมลครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะคุณสุเฮงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราต้องการให้ชีวิตของเรามีความสุขเราก็ต้องคิดในเชิงบวกค่ะ
ครับต้องคิดในเชิงบวกทุกเรื่องเลยหรือครับคุณพรพิมลครับ
ดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะคุณสุเฮงเพราะว่า
<laughs> ใช่ อืม
หากเราคิดในเชิงบวกเราก็จะมีความสุขยกตัวอย่างอย่างเช่นสถานการณ์ความไม่สงบในบ้านเราหากเรามองในเชิงลบนะคะเราก็จะเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมองในเชิงบวกเราก็จะได้มีความสุขค่ะ
แต่สวยเห็นว่ามันทำยากนะครับคุณพรพิมลครับ
ใช่ค่ะทำยากแต่เราก็ต้องทำนะคะเพราะเมื่อเราทำได้เราก็จะมีความสุขค่ะเราจะมีวิธีคิดให้มีความสุขได้อย่างไรไปฟังคำตอบพร้อมๆกันนะคะในช่วงคุยกับนักจิตพิชิตความเครียดค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, satu cara untuk nak bui kita tu berasa senang hati, senang jiwa kita tu memang sekali nak lari benda-benda lain tu tak boleh dah, melainkan diri kita sendiri kena buat dah. Kadang-kadang di dalam diri kita ataupun di dalam sosial, sangkum di dalam rumah tangga kita, di dalam kapal tempat kita tu bermacam-macam kerja eh buat, bermacam-macam tingkah laku, semua tu dia kena ada masalah. Tapi apabila ada masalah tu, cara mana nak beri kita tu dapat mengatasi masalah tu dengan dengan harmoni ataupun dengan tidak ada masalah gapo-gapo yang ganggu dengan diri kita. Memang sekali diri kita tu kita kena mikir, bahasa Thai dia panggil kit ceung buang. Kita mikir apa hak yang molek. Deh, di atas diri orang seorang ni tak ada kata dia tu comel belaka. Di atas diri orang seorang ni tak ada kata tak comel belaka. Ya ada hak comel, ada hak tak comel. Lepas tu kita kena mikir dengan diri kita. Nak tengok dia tu, kena tengok benda hak comel, barulah diri kita pun senang, diri dia pun senang juga itu dan sebagainya. Lepas tu kita mari dengar daripada kata-kata hak orang reti-reti sikit nak royak bagi kepada kita dengan ruangnya kita di sini uh, bersama di dalam pusingnya คุยกับนักจิตพิชิตความเครียด
คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ชวนคิดชวนคุย โดยรัชนีบินยูโซะและทีมวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานี กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษ คุยกับนักจิต พิชิตความเครียด ในรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก ช่วงนี้เราเชิญวิทยากรมาร่วมพูดคุยกับดิฉันและคุณพ่อคุณแม่ ผู้ดูแลและผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับคุณนุรินาบาเกาะจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการคิดเชิงบวก โอ้โห คำนี้เราได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ คุณนุรินา
ใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่า positive
Positive Thinking
thinking ใช่แล้วนะคะ หลายคนค่ะได้ยินคำนี้นานมากนะคะ แล้วก็ถูกตอกย้ำได้บ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วการคิดเชิงบวกมันคืออะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้าง และที่สำคัญค่ะ มันจะทำให้เรานะคะคลายความตึงเครียดจากสถานการณ์ความไม่สงบได้อย่างไรบ้าง หลายท่านค่ะอาจจะกำลังสนใจอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการคิดเชิงบวก หรือว่าการคิดให้เป็นสุขนะคะ เราคงต้องมาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าการคิดเชิงบวกคืออะไรกันแน่
ค่ะ คือจริงๆแล้วความคิดเชิงบวกมันจะอยู่ในกรอบแนวคิดของการรับมือวิกฤต ซึ่งเขาจะเรียกว่า สี่ปรับสามเติมนะคะ สี่ปรับสามเติมก็จะมีปรับอะไรบ้าง ก็คือการปรับอารมณ์ การปรับความคิด การปรับการกระทำหรือพฤติกรรม แล้วก็การปรับเป้าหมาย อย่างที่สองก็คือสามเติม ก็คือจะเป็นเติมที่หนึ่งก็คือเติมศรัทธา คือเพิ่มความหวังให้กับตัวเอง แล้วก็เติมที่สองก็คือเติมมิตร ก็คือปรึกษาหาคนที่เราไว้ใจได้ อย่างที่สามคือเติมจิตใจให้กว้างเป็นมุมมองอย่างนี้ยค่ะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าการปรับความคิดดูแล้วยากนะคะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะไปร่วงรู้ได้ว่าคนนี้เขาคิดอะไร
ใช่
คนนั้นเขาคิดอะไร
ใช่
แต่ในการที่ดีที่สุดคือการปรับความคิดในตัวเราเอง ซึ่งเวลาเราเจอวิกฤตหรือเจออะไรอย่างนี้นะคะ พยายามอย่างที่เขาบอกว่ามองในแง่บวก
ค่ะ
พยายามมองทุก
ได้ยินบ่อยมาก <laughs> เนาะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะแล้วมองในแง่บวกนี่มองยังไงถึงจะเป็น
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม
ถึงจะให้เป็นบวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเหมือนกับเรารับรู้แล้วว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะต้องผ่านไป
เดี๋ยวก็ดีเองนะ <laughs> นะคะให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเข้าไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือการมองในแง่บวกคือพยายามอ่าอย่าไปโทษว่ามันไม่ดีอย่างนู้น อันนี้ก็ผิด อันนั้นก็ผิด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ถูกหรือผิดใช่ไหมคะ ไม่มีอ่าเอ่อมันไม่ใช่ข้อสอบที่จำต้องมานั่งบอกว่าสอบผ่านหรือไม่ผ่าน แต่แค่ว่าให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเราคิดอะไรแล้วทำให้เรามีความสุข
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาหรือเหตุการณ์ต่างๆได้ สามารถทำให้เรามองแล้วว่ามันผ่านไปได้นะคะ
ค่ะ ก็ถือว่าการคิดเชิงบวกเนี่ยมันก็โดยรวมแล้วนะคะก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ ก็ไม่มีอคติต่อชีวิตเนาะ
ใช่
ไม่มีอคติต่อเรื่องราวของการดำเนินชีวิต
ค่ะ
ทำอะไรก็รู้สึกว่ามันดีไปหมดเลย อะไรๆก็ดีนะคะ เอ่อ แล้วอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ เอ่อ เมื่อพูดถึงการคิดเชิงบวกแล้ว แน่นอนมันก็ต้องมีการตรงข้ามกันใช่ไหมคะ ก็คือคิดเชิงลบ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วการคิดเชิงลบเนี่ยแตกต่างกับการคิดเชิงบวกยังไง
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเหมือนคิดเชิงลบว่าอุ้ยสมมุติว่าจะเดินข้ามถนนถ้าไม่เดินเอ่อถ้าเดินข้ามถนนเราเดินเราเดินผิดเราเดินช้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนโทษตัวเองว่าทำไมฉันต้องขาสั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละคนเกิดมาสรีระของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าการระวังตัวเองดีกว่าถ้าคิดเชิงลบเขาก็จะคิดว่าอืมเพราะฉันขาสั้นฉันถึงเดินข้ามถนนช้า
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นการคิดเชิงบวกก็มองว่าฉันขาสั้นฉันสามารถซอยหรือวิ่งให้เร็วขึ้นได้อันนี้ก็จะไม่มีการโทษตัวเองถ้าการคิดเชิงลบจะเป็นเชิงแบบโทษตัวเองโทษว่าฉันไม่ดีคนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีอย่างนี้นะคะ
ค่ะหรือไม่ก็อาจจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นใช่ไหมคะเอ่อ
ใช่ ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยดูด้อยค่าไป
ด้อยค่าใช่
นะคะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วอย่าง อย่างถ้าหากว่าเหมือนบ้านเราเนี่ยหลายคนอาจจะเกิดสภาวะความเครียดจากสถานการณ์นะคะ จากสถานการณ์ความไม่สงบหรือว่าจากเหตุวิกฤตเหตุภัยพิบัติต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะมันก็ทำให้ เอ่อ เขาอาจจะคิดไปในเชิงลบได้นะคะ ตรงนี้ค่ะคุณนุรินามีข้อแนะนำในเรื่องราวของอยากที่จะให้เขาคิดเชิงบวกแบบไหน ถ้าหากว่าเขาจะต้องมี เอ่อ เกิดเหตุสูญเสีย อาจจะสูญเสียขา อาจจะสูญเสียแขน หรือว่าสูญเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่ง แล้วทำให้เขาเหมือน เหมือนท้อ เหมือนไร้ซึ่งกำลังใจ
อืม
อยากจะให้เขาปรับเปลี่ยนมุมมอง
อืมก็อย่างที่เอาอย่างนี้ละกันคนเรามันจะต้องมีความหวังเออนิ้นก็ย้ำให้เรื่องแบบความหวังว่ามีอยู่เอาอย่างนี้ละกันสี่ประการก็คือหนึ่งว่าเชื่อเชื่อว่าปัญหาจะต้องผ่านพ้นไปได้เพราะว่ายังไงเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกปัญหามีทางออกแต่ทางออกแล้วแต่ว่าเราจะแก้ไขอย่างไรให้มันได้ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละบุคคล
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็สองทัศนคติก็คือพยายามมองอย่างอื่นไม่ใช่มองแต่เรื่องที่เครียดหรือว่ามองว่าปัญหาชีวิตทำไมต้องเป็นฉันทำไมไม่เป็นคนนู้นทำไมไม่เป็นคนนี้
ค่ะ ค่ะทำไมจะต้องเป็นฉันตลอดนะ
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆบางทีเราไม่ทราบก็ได้ว่าอีกคนนึงอาจจะเป็น
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เขาอาจจะมีปัญหาอยู่
มีปัญหาเหมือนกันใช่ค่ะเพราะแต่ละคนก็อย่างที่บอกว่าสะสมความเข้มแข็งทางจิตใจแตกต่างกันไป
ค่ะ เขาอาจจะไม่แสดงออกต่อหน้าเรา
จาก ใช่
ก็ได้
ค่ะ
เนาะ
แล้วก็คิดเชิงบวกก็คือทบทวนปัญหาแล้วก็พยายามทบทวนแล้วก็พยายามที่จะมองดูว่าถ้าเราแก้ปัญหาได้หรือปรับปรุงใหม่อีกครั้งเราจะทำอย่างไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เชื่อแล้วในความศรัทธาควรมีความศรัทธาต่อชีวิตว่าสิ่งที่ที่มีมาก็คือดีงามอาจจะให้ความศรัทธาในเรื่องของเอ่อทางศาสนามาช่วยเราด้วยก็ได้ค่ะว่ามันเป็นอย่างถ้าอิสลามเขาก็จะบอกว่าเหมือนเป็นการทดสอบใช่ไหมคะบททดสอบ
ค่ะ เป็น ใช่ ใช่
เออเพื่อที่จะแบบให้มันผ่านไปแล้ว
ค่ะ ให้มันผ่านไปแล้วก็มัน อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีเอง
ดีเอง
<laughs> ก็จะกลับเข้าสู่นะคะ วังวนเดิมว่าทุกอย่างนะคะ มันก็อยู่ที่ความคิดของเรา ถ้าหากว่าเราคิดดีนะคะ ทุกอย่างมันก็จะต้องดีตามใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ คิดดีก็จะทำดี
ถูกต้อง <laughs> เราต้องส่งเสริมในเรื่องราวของการทำดี
<laughs>
แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งนะคะ ที่หลายคนอาจจะแบบว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องหรือเปล่าว่าการคิดเชิงบวกนะคะ มันไม่ใช่การยอมจำนนหรือว่า เอ่อ ยอมจำนนต่อโชคชะตาอย่างนี้ ใช่หรือเปล่า
คือเข้าใจดีกว่าค่ะไม่ใช่ว่ายอมจำนนคือเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วเราจะต้องแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรอาจจะเป็นการทดสอบที่เราสามารถที่จะลองดูว่าเอ๊ะฉันจะต้องแก้ปัญหาอย่างไรบ้างอย่างนี้นะคะมากกว่า
อืม ค่ะ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นนะคะ การคิดเชิงบวก โดยเฉพาะที่เราอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณนุรินาคิดว่ามันน่าที่จะมีประโยชน์ไหมคะ
มีมากเลยค่ะเพราะว่าการไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าเราคิดเชิงบวกทุกอย่างมันก็จะดูดีทุกอย่างมันก็จะทำให้เราราบรื่นแต่
มีความสุขมากขึ้น ใช้ชีวิตก็
ใช่ มีความสุข่
ราบรื นเนาะ
ใช่แต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่เรามองอะไรที่แง่ลบเรามองอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีชีวิตก็จะหดหู่รู้สึกว่าต้องผ่านอุปสรรคอะไรไปเยอะแต่ถ้าการคิดเชิงบวกแล้วมันจะทำให้คนรอบข้างเห็นเราก็รู้สึกดีด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็ทำให้คนรอบข้างก็มีความสุขตามเราไปด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ผู้ดูแลและผู้ใกล้ชิดกับเด็กๆทุกท่านคะ เราได้รู้จักกับความหมายของคำว่าการคิดเชิงบวกนะคะ หรือว่า positive thinking รวมไปถึงประโยชน์ของการคิดเชิงบวก และก็การที่จะฝึกนะคะในเรื่องราวของการคิดเชิงบวกด้วยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในสภาวะการในเหตุการณ์ความไม่สงบในบ้านเราเนี่ยแน่นอนนะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอาจจะยังไม่เห็นท่าทีว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะสงบลงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าชีวิตของเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะ การคิดเชิงบวกแน่นอนมันจะเป็นประโยชน์ทำให้เรามีชีวิตนะคะ ได้อย่างปกติสุขไม่เครียดและก็ที่สำคัญต้องไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราไปฟังคุณอิบรอเฮงมาเละจะมาสรุปสาระสำคัญให้เราได้ฟังกันค่ะ
Ya, terima kasih kepada Rachani dan juga Nurina Bakok, ศูนย์สุขภาพจิต dua belas Wilayah Petani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa pula dengan sidang pendengar, ibu bapa adik kakak kita yang dikasihi sekalian. Kita dapat dengar kesimpulan daripada saudari kita Nurina Bakok di ศูนย์สุขภาพจิต yang kedua belas wilayah Petani kita di sini tu. Hari ini kita bersangkut paut, orang panggil cara kita nak fikir apa yang baik. Bahasa Thai dia panggil คิดบวก deh. Ha, sering kali kita berjumpa, acak kali lah kita duk dengar deh di kawasan tempat teh kita sendiri. Kadang-kadang eh คิดบวก ni ada di kawasan tempat teh kita, ada di kawasan tempat kita duk makan nasi hari-hari, ada di tempat kerja, di dalam sekolah ataupun di mana-mana saja. Deh, ha, tu dia. Sidang pendengar yang dikasihi sekalian, Suhail nak buat kesimpulan daripada Nurina Bakok tadi, iaitu kita nak tukar deh daripada gapo hok nampak kata kita tu serius, gi kepada tidak serius. Deh, nak buat lagu mana perkara ni tu, oh penat sangat, letih sangat menempuhi dengan dia. Cuba kita kena ukar. Deh, cuba kita ukar daripada benda hok penat gi kepada hok baik. Eh, walaupun kita penat tu kita ada kebaikan. Deh. Ha, walaupun kita rasa kata eh penat sangat tu, di dalam hal penat sangat tu, ha, mungkin kita ada orang panggil kebaikan di situ. Deh. Ha, nak ayat kata sidang pendengar yang dikasihi sekalian, di dalam menempuhi hak sidang pendengar semua tu, deh, sidang pendengar kita semua tu kena ingat kata, eh tiap-tiap perkara hak yang mana duduk di atas permukaan bumi ni ni tak ada kata comel belaka, tak ada kata hak molek belaka, tak ada hak kata eh lendik belaka di dalam setiap kerja eh. Tak ada. Deh. Ni nak ayat kata di dalam uh, setiap hari tingkah laku kita duk berjalan, makan, buat kerja gapo ni, kita kena menempuhi dengan masalah. Deh. Ha, kena menempuhi dengan derita. Deh, perkara hak tidak bahagia ni kita kena menempuhi, kita kena tepuh. Kita kena ingat adik kakak sidang pendengar, dalam derita kita ada bahagia. Deh, di dalam derita kita, di dalam berasa lemah, berasa nak teriak, berasa lemah semangat, berasa tok segi kana tu, di dalam derita deh. Kita ingat kata di dalam derita kita tu ada bahagia. Lepas tu, terkadang di dalam gembira pula mungkin ada terselit dengan duka pula. Ha, kena ingat situ pula. Walaupun kita tengok nampak demo tu suka, walaupun kita tengok nampak demo tu oh sedap duduk, walaupun kita tengok demo tu nampak eh senang duduk, tapi di dalam kesenangan dia tu mungkin ada kesusahan kita tak tahu.
Deh. Ha, kita tengok dia tu nampak ada alat kelengkapan cukup, ada dengan mutu kereta, ada gapo, senang kita tengok dengan mata lenai kita, kita tengok dia senang. Tapi mungkin deh kesenangan hak kita tengok dia tu ada masalah serupa dengan kita juga. Dia ada masalah serupa dengan kita juga. Sebab itu tiap-tiap masalah hak ada menempuhi dengan diri kita sendiri tu, jalan keluar dianya kita kena kira, kita kena fikir, we jadi kok molek. คิดบวก Deh, ha, masalah semua hak menempuhi dengan kita, walaupun kita kerja, jumpa dengan kawan kita gitu, jumpa dengan kawan kita gini, berlain fikir, berlain pekerjaan, mari berlain pula tempat duduk, pi, oh, fikir semua tu nak jadi nak, nak jadi tekah belaka pula. Di dalam hal itulah adik kakak kita sedang pendengar, kena banyak kita berfikir kata, eh, mungkin ada hikmat di sebaliknya. Walaupun kita berasa penat, walaupun, walaupun kita berasa serius. Deh, supaya dengan ni keadaan yang berlaku di kawasan tempat kita ni, oh, bahasa serius benar. Tapi mungkin di dalam kita serius, kita kriat di dalam kapal tempat kita, boleh kita cari jalan keluar dengan kita tu, oh, mungkin Tuhan beri kita tu segar di segi lain, mujur di segi lain, beruntung di segi lain pula. Ha, itulah lebih kurang yang kita kena ingat. Deh, uh, setiap perkara yang kita berjalan, setiap perkara yang kita menempuhi, deh, kita kena ukar benda-benda hak kita sebut atau kita tengok pak jadi masalah tu we jadi we jadi comel. Deh, ha, kadang-kadang kita jalan-jalan jadi dia gi rebah. Misalnya kita gi rebah. Rebah kita tu lah menjadi guru kita kata, oh, esok-esok nak jalan tu kena beringat, esok-esok nak lari tu kena beringat. Rebah ni sebagai guru untuk kita nak jaya hari hadapan. Ha, tu yang lebih kurang yang mana kita boleh dengar kesimpulan daripada Nurina Bakok kita. Deh, lepas tu jangan lupa kita kena ada iman di dalam diri kita. Apabila manusia ada iman, buat gapo saja senyum semua. Walaupun kita kena nyanyo, walaupun orang kata kita, walaupun kita kriat dengan panhaที่เกิดขึ้นdi kawasan tempat teh kita, tidak menjadi halangan untuk kita. Kita boleh senyum dengan sebab gapo? Tuhan ada. Ha, tidak, itulah lebih kurang yang mana kita boleh bagi tahu kepada sidang pendengar ibu bapa berkenaan dengan uh, fikiran gapo yang kita boleh kira di segi kit buat. Dan di dalam pekerjaan kita, di dalam pengajian kita, di dalam gapo yang kita menempuhi, kita ingat kata ini adalah satu perkara yang Tuhan nak cuba kita. Lepas tu kita ingat kata hikmah yang Tuhan nak bui kita tu ada duk nanti dak pe tu. Walaupun hari ni kita rasa penat sikit, tapi mungkin hikmat Tuhan nak bui kita di sebaliknya. Ah, ha, lebih kurangnya. Sekian, wassalam.
ขอบคุณคุณนุรินาบากอจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง และคุณอิบรอฮิงค่ะ เราทั้งสามคนค่ะ ขอลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะคะ และเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังช่วงต่อไปของทางรายการของเราค่ะ และช่วงนี้นะคะ ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จูน ทำอะไรอยู่น่ะ
ฉันกำลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่รายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักเพื่อรับของที่ระลึกนะสิ
จริงเหรอ ฉันส่งบ้างสิ ส่งไปที่ไหนอ่ะ
ง่ายๆเลยเจนี่ เพียงแค่เข้าไปที่เมนูข้อความแล้วพิมพ์ สองแปด ตามด้วยชื่อและนามสกุลแล้วส่งมาที่ สี่ห้าห้าสี่ห้าสองสอง แค่นี้ก็รอรับของที่ระลึกได้เลยจ้า
ว้าว รอช้าไม่ได้แล้ว งั้นส่งเลยดีกว่า
คุณฟังคะที่จบไปก็คือเรื่องราวที่ทางรายการได้พูดคุยกับวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ปัตตานีค่ะ ซึ่งหากเราได้ฟังข้อมูลจากวิทยากรแล้วนะคะ เราก็จะมีทางออกในเรื่องที่เราประสบพบเจอได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, di dalam rumah tangga kita di sini tu memang sekali suheng kena beri pingat telah kepada adik kakak kita semua, sama-sama kita ikuti ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia, yang mana ruangan kita ni daripada เครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ yang mana disokongi oleh กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ
คุณผู้ฟังอยู่กับรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรัก สร้างสรรค์รายการโดยเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กและครอบครัวภาคใต้ โดยการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟค่ะ คุณผู้ฟังคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟัง นั่นคือช่วงคุณรู้หรือไม่ค่ะ
พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก เสนอช่วง คุณรู้หรือไม่
คุณรู้หรือไม่ ประโยชน์ของการดื่มนมแม่มีอะไรบ้าง คุณผู้ฟังครับ น้ำนมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูก โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนแรกหลังคลอด เนื่องจากน้ำนมแม่มีสารอาหารพิเศษที่ช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันตามธรรมชาติให้กับร่างกายเพื่อต่อสู้กับการติดเชื้อ และยังมีกรดไขมันที่ช่วยพัฒนาสมองของลูกด้วย นอกจากการให้ลูกดื่มนมแม่จะมีผลดีต่อลูกแล้ว ยังเป็นผลดีต่อแม่ด้วย เช่น ประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อลูกกินนมแม่ร่างกายของแม่จะหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรัก ช่วยสร้างความผูกพันกับลูก การให้ลูกกินนมแม่จะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านม และมะเร็งรังไข่ก่อนวัยหมดประจำเดือน รวมถึงภาวะกระดูกพรุนด้วย การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั้นยังช่วยลดน้ำหนักส่วนเกินที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งครรภ์ ทำให้รูปร่างมีสัดส่วนดังเดิมรวดเร็วขึ้น นี่แหละครับ คือประโยชน์ของการให้ลูกดื่มนมแม่ พบกับคุณรู้หรือไม่ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
Hei, duk buat gapo tu?
Ni kita nak hantar S M S bersama dengan ruangan พ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรัก atau ruangan kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia untuk nak ambil hadiah lah.
Hei, sungguh ke? Kalau gitu kita nak atas tek weh. Pah nak buat bekna tu.
Eh, senang saja. Ambil telefon tangan mari. Kemudian masuk menu ข้อความ Kemudian tekan di angka dua lapan dan tulis nama kita dan juga baka kita. Hantar mari di nombor empat lima lima empat lima dua dua. Lepas tu, tunggu hadiah di rumah selalulah.
Oh, kalau gitu nak nanti gapo lagi? Marilah kita nak atas tek weh.
คุณผู้ฟังคะรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอขอบคุณกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟผู้สนับสนุนรายการขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการค่ะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์คุณอิบรอเฮงมาเละและรายการพ่อแม่อุ่นใจครอบครัวอุ่นรักขอลาคุณผู้ฟังกันไปพร้อมกับบทดูอาที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้เมื่อพบกับเหตุการณ์ต่างๆได้ตามความเหมาะสมค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Ya, sidang pendengar yang dikasihi sekalian, hari ini ruangnya kasih mesra ibu bapa membawa keluarga bahagia. Jalan mari disapa di hujung ruangnya pula deh. Walau bagaimanapun ucap ribuan terima kasih kepada sidang pendengar ibu bapa kita semua di atas ikuti ruangnya, dan juga terima kasih kepada กองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ yang mana ruangnya kita di sini boleh keluar udara dengan adik kakak kita deh. Untuk hari ini jika ada salah dan tersilap, harap cucu ai kemaafan bersama. Akhir kata, sekian, wassalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واسألوا الله من فضله และพวกเจ้าจงวอนขออัลลอฮ์จากความโปรดปรานของพระองค์เถิด
ท่านสามารถติดตามรับฟังรายการพ่อแม่อุ่นใจ ครอบครัวอุ่นรักได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในเวลาเดียวกันนี้ สนับสนุนรายการโดยกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟ